อืม เมื่อคืนถึงไหนแล้วจ๊ะ ถึงตอนที่ กำลังปลื้ม ใช่ไหม กำลังปลื้มกับการฉัน <laughs> ฉันไปด้วยปลื้มไปด้วย ปลื้มทั้งผู้ฉันและปลื้มทั้งผู้ถวาย ผู้ให้คือพระอาจารย์สารีบุตร เห็นลูกเณรตัวเองฉันแล้วก็ปลื้ม ลูกเณรก็จริงๆเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปลื้ม ปลื้มในผลบุญของตัวเอง ที่มีวันนี้ได้เพราะพุทธันดรที่แล้ว ได้ถวาย เมนูนี้กับ เมนูข้าวคลุกปลาตะเพียนเนี่ย กับพระกัสสปะพุทธเจ้า ปลื้มทั้งคู่เลย ท้าวสักกะก็น่าจะปลื้ม ว่าภารกิจเราสำเร็จ นี่ ท้าว มหาราชทั้งสี่ สุริยะเทพบุตรจันทเทพบุตรก็คงจะปลื้ม ที่ภารกิจเราสำเร็จ สามารถ อำนวยความสะดวก สร้าง อากาศโลก จน สมณเณรบัณฑิตเนี่ยเป็นพระอรหันต์ได้นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดมพุทธเจ้า พระองค์ก็คงจะปลื้ม ว่า เรามีบุตรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง มีลูกเป็นพระอรหันต์ขึ้นอีกหนึ่งองค์ ก็คงจะปลื้มหมดเนี่ย พอฉันเสร็จ ล้างบาตรเสร็จ ท้าวสักกะก็มีรับสั่งกับ มหาราชทั้งสี่ เสร็จภารกิจแล้ว กลับสวรรค์ <laughs> แล้วก็สั่งสุริยะเทพบุตรกับจันทเทพบุตร ปล่อยมณฑลของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ซะ เสร็จภารกิจแล้ว ให้เข้าสู่สภาวะปกติ แล้วก็กลับสวรรค์ไป สุริยะเทพบุตรกับจันทเทพบุตรก็ ปล่อยดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ เข้าสู่สภาวะ ปกติแบบผิดปกติ งงไหม เข้าสู่สภาวะปกติแบบ ผิดปกติ คือดวงอาทิตย์มันก็อยู่ตรง ก่อนเที่ยงอ่ะ เป็นเวลานาน เสร็จแล้วอยู่ๆก็ ปุ๊บมาบ่ายเลยอย่างเงี้ย วันนั้นเลยวันนั้นเลยเป็นวันที่ ไม่เที่ยง <laughs> เป็นวันไม่เที่ยงเพราะมันไม่มีเที่ยงนะ มันมีแต่สายกับบ่ายนะ ปุ๊บเงี้ย โอ้โหโกลาหลกันทั้งเมืองเลยนะ แต่หลวงพี่ว่าโกลาหลกันทั้งโลกกันละ เพราะว่าโลกมันก็ใช้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันเนี่ย มันก็โกลาหลกันนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พอช่วงค่ำพระภิกษุท่านก็มา ประชุมกัน คือช่วงค่ำเนี่ยนะ พระภิกษุ ก็จะมารับฟังโอวาทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติ จำได้ไหมพุทธกิจห้าอย่างมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เช้าบิณฑบาต เย็นแสดงธรรม ค่ำให้โอวาทพระภิกษุ เที่ยงคืนตอบปัญหาเทวดาและ เวลาย่ำรุ่ง แผ่ขายพระญาณตรวจดูสัตว์โลกที่ควรโปรด งั้นช่วงค่ำ ท่านก็จะมา ให้โอวาทพระภิกษุ พระภิกษุก็จะมารวมกันก่อนในโรงธรรมสภา การมา ของพระภิกษุในช่วงค่ำเนี่ยท่านเรียกว่าทำวัด ทำวัดเย็น เนี่ยเขาเรียกว่าทำวัดเย็น แต่ตอนนี้พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็เลย มาแทนที่จะมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ มาทบทวนคำสอนของพระองค์แทนด้วยการสวดมนต์ เนี่ยที่มาของทำวัดเย็นคืออย่างเงี้ย แต่ก่อนที่ พระพุทธเจ้าจะมาพระภิกษุก็คุยกันในโรงธรรม โอ้ยวันนี้ดวงอาทิตย์มันเป็นอะไรนะมันดูแปลกๆทำไมมันไม่เที่ยงนั้นอยู่ๆมันยกขึ้นสายตั้งนานให้เราก็ดูตั้งนานว่าเมื่อไหร่มันจะเที่ยงมันก็ไม่เที่ยงพอถึงเวลามันก็ไม่เที่ยงนะมันบ่ายเลยอะไรเงี้ยก็คุยอย่างเงี้ยคุยกัน แต่พอพระพุทธเจ้ามานะเงียบกริบเลยนะ เงียบ เพราะความเคารพ ในพระพุทธเจ้าเงียบกริบเลย ไม่มีเสียงคุยแม้แต่แอะเดียว พระพุทธองค์ก็ถามตรัสถาม เธอทั้งหลายคุยกันเรื่องอะไร ก็มีตัวแทนภิกษุ ก็ เรื่องนี้เรื่องนี้พระพุทธเจ้าค่ะ คุยเรื่องดวงอาทิตย์ พระองค์ก็เลยเล่าสาเหตุที่ไปที่มาอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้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  แล้วก็ ตรัสว่า อย่าว่าแต่ท้าวสักกะเลย อย่าว่าแต่ท้าวมหาราชทั้งสี่เลย อย่าว่าแต่สุริยะเทพบุตรจันทเทพบุตรเลย ที่มาคอยอารักขา และอำนวยความสะดวก ในการบำเพ็ญสมณธรรมของสมณเณรบัณฑิต แม้แต่เราเองที่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยยังอยู่เฉยไม่ได้ ยังต้องลงมาอารักขา บุตรของเราด้วยตัวเราเองเลย จำได้ใช่ไหม มาทวงเวลาพระสารีบุตรไว้อะ ช่วงจังหวะที่กำลัง ดำเนินมรรคผลจากพระอนาคามีเป็นอรหัตผลเนี่ย แล้วพระองค์ก็สรุป สรุปเป็นธรรมบทเนาะ ธรรมบทก็คือ ก็คือฉันทลักษณ์รู้จักฉันทลักษณ์ไหม รู้จักไหมฉันทลักษณ์ ฉันทลักษณ์ก็คือบทร้อยกรองอ่ะ นะ อืม มีทั้งหมด สี่วรรคด้วยกัน หรือสี่บาท สี่บาทเป็น เป็นอะไรจ๊ะ สี่บาทเป็นหนึ่งกองนะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่เนาะ สี่บาทเป็นหนึ่งบทโอเคพูดผิดขออภัย เจตนาพูดผิด <laughs> เอาเดี๋ยวนะ มันทึกเอาไว้อยู่ไหนแล้วเนี่ย ปื๊ดที ตรัสเป็นธรรมบท ไพเราะทีเดียว อุทกันหินะยันติเนติกา อืม อุสุการานมยันติเตชนัง ทารุงนมยันติ ตัจจิชกา หัตตานังธมยันติปันดิตา แปลเป็นไทยว่า อันคนไขน้ำทั้งหลายย่อมไขน้ำ ช่างสอนทั้งหลายย่อมดัดสอน ช่างถากทั้งหลายย่อมถากไม้ บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า <coughs> นั่น กำลังฝึกสปีกอังกฤษอยู่ อะไรเนี่ย As great greater guide water to their fields as the same arrows as carpenters shape wood the wise shape their lives นี่แม่ แปลเป็นไทยก็อย่างที่บอกมาเมื่อกี้เนี่ย พอตัดจบ โอ้มีผู้บรรลุธรรมาภิสมัย ตั้งแต่โสดาบันเป็นต้นเยอะแยะเลย คราวนี้เราก็มา ตอบคำถาม เอ๊ะทำไมท้าวสักกะ มาช่วยอำนวยความสะดวกให้บัณฑิตสมณเณร และองค์อื่นนะ องค์อื่นที่บำเพ็ญสมณธรรม ทำไมไม่มาช่วยมั่ง ฮะ ท้าวสักกะลำเอียงมากเนี่ย <laughs> หรือมีผลประโยชน์อะไร แอบแฝงหรือเปล่า น่าคิดเนาะ น่าคิดนะ ทำไม why ทำไม เราก็ต้องมาดูว่า เหตุการณ์อย่างเงี้ย เกิดขึ้นเฉพาะ บัณฑิตสมณเณรองค์เดียวหรือเปล่า ปรากฏว่าที่บันทึกในอรรถกถา มีสมณเณรอีกองค์หนึ่งสถานการณ์เดียวกันเลย ท้าวสักกะก็ลงมาเหมือนกันเหมือนกันเลย เพียงแต่อาหารออกเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรเหมือนกันด้วย เพียงแต่ว่าอาหารต่างชนิด ของบัณฑิตสมณเณรอาหารอะไรจ๊ะ เมนู ข้าวคลุกปลาตะเพียน ส่วนสมณเณรที่องค์หนึ่งชื่อสุขะสมณเณรนะ สุขสุขะ ความสุขอะ ที่ชื่อสุขก็เพราะว่า พอเกิดมาออกจากครรภ์มารดาปุ๊บคนทั้งบ้านมีความสุขหมดเลย ถ้าเป็นบัณฑิตสมณเณรก็คือคนทั้งบ้านฉลาดหมดเลยใช่ไหม แต่สุขสมณเณรนี่เกิดมาปุ๊บทั้งบ้านมีความสุขหมดเลย มารดาบิดาก็เลยตั้งชื่อว่าสุขสมณเณร ออกบวชตอนอายุเจ็ดขวบเหมือนกัน อยู่ในตระกูลอุปถากพระสารีบุตรเหมือนกัน สถานการณ์เดียวกันเลย เจอคนไขน้ำเข้านาเจอช่างสอนดัดลูกศรเจอ เนี่ย คนกำลังถากไม้ เหมือนกันเลย เพียงแต่อาหารต่างชนิด สุขสมณเณร บอกพระอาจารย์สารีบุตรว่า ช่วยเอาโภชนะ ที่มีรสร้อยชนิดมาให้ด้วย รสร้อยชนิด แล้วก็มานั่งนับนะมันมีรสอะไรบ้างเนี่ย มีรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสจืดรสขมรสเผ็ดรสมัน หมดแล้ว ของพี่ไล่ได้แค่นี้ ใครไล่ได้มากกว่านี้มั้ง <laughs> เอาฟาดเนี่ย มีอีกไหม ฮะ คือ หืน ขึ้นคือ กินมันได้ไงมือร้อยชนิดเนี่ย เฟื่อน อะไรอูมามิคืออะไร <laughs> อร่อย เอ๊ะ มันยังไงร้อยชนิดเนี่ยเขาก็ไม่อธิบายเนาะ หรือว่า เอาร้อยเมนูมาคลุกอยู่ในจานเดียวก็ไม่รู้ โอ้ยท้องเสียตายเลยกินอย่างนั้นเนี่ย เออจะไปคิดมันเลย <laughs> รสร้อยชนิด อ่ะ นอกจากบัณฑิตสามเณรแล้วก็ยังมีสุขสามเณรด้วย ก็แสดงว่าไงจ๊ะ แสดงว่า มันเป็น pattern รู้จักไหม pattern pattern คือมันเป็น pattern ชนิดหนึ่ง ของการ เข้าถึงธรรมหรือเป็นพระอรหันต์ คือการเข้าถึงธรรมเนี่ย แบ่งเป็นสี่ pattern ใหญ่ๆนะ สี่ pattern ใหญ่ๆอยากรู้ไหม อาจจะไม่ดีนะจะไม่ดีนะ ว่าตามนะ ลำบากลำบากสะดวกสะดวก จำได้ไหม ลำบากลำบากสะดวกสะดวก อ่าแถวแรกนะ แถวสอง แถวสอง แถวสองอะไร ช้าเร็วช้าเร็ว จำได้บ่ ช้าเร็วช้าเร็ว เอาสองแถวนี้มารวมกัน ผสมผสานกลายเป็น ลำบากช้า ลำบากเร็ว สะดวกช้าสะดวกเร็ว จำได้บ่ หืม อ่าเอาใหม่ <laughs> โยมรู้สึกลำบากเหลือเกินฟังพระอาจารย์เนี่ย <laughs> ชักเริ่มรู้สึกลำบากแล้ว ทีละ ลำบากช้าลำบากเร็วสะดวกช้าสะดวกเร็ว โค้ดโค้ดจำโค้ดไว้ก่อน pattern การเข้าถึงธรรม อ่าขยายความแล้ว สงสัยตอบไม่ทันแน่เลยเนี่ย ต้อง ไปวันศุกร์แล้วแหละ อ่าบอกไปนิดนึง คืออะไรอะลำบากช้าลำบากเร็ว สะดวกช้าสะดวกเร็ว ขยายความ หนึ่ง อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ปฏิบัติลำบาก เข้าถึงธรรมช้า สอง ปฏิบัติลำบากเข้าถึงธรรมเร็ว สาม ปฏิบัติสะดวก เข้าถึงธรรมช้า สี่ ปฏิบัติสะดวกเข้าถึงธรรมเร็วอ่า มีสี่ pattern ใหญ่ๆชอบ pattern ไหน ชอบ pattern สุดท้ายเนาะคือ ปฏิบัติสะดวกและเข้าถึงธรรมเร็ว และแต่ละ pattern ก็มีแยกย่อยอีกเยอะแยะมากมาย กรณีของ บัณฑิตสามเณรหรือสุขสามเณรเนี่ยอยู่ใน ปฏิบัติสะดวก เข้าถึงธรรม เร็ว แล้วทำไมท้าวสักกะต้องมาช่วย โอ้ต่อไม่ทันแล้ว แต่ไปวันศุกร์เนาะ
สร้างบารมีมาเหมือนกันนะคะ
ที่ไปวันศุกร์เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรม สวดบุพเพตพลีนะจ๊ะอืม สวดบุพเพตพลี ก็คือวันพรุ่งนี้นะตอนหกโมงเย็นถึง หกโมงสี่สิบกิจกรรมก็เหมือนเดิมก็คือ คุยนิดหน่อย แล้วปฏิบัติธรรมแต่ตั้งแต่หกโมงสี่สิบไปถึงหนึ่งทุ่มจะเป็นการ สวดบุพเพตพลีนะก็จะนิมนต์พระภิกษุสามเณรทั้งเขาแก้วเสด็จเนี่ยมาสวด อุทิศส่วนกุศลให้ แด่ผู้วายชน เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ถ้าใครสะดวกนะจ๊ะ พอถึงช่วงเวลาประมาณหกโมงสี่สิบ ก็ เปลี่ยนโปรไฟล์ เปลี่ยนโปรไฟล์ในซูมนะเปลี่ยนเป็นผู้วายชน หรือถ้าใครเข้า Facebook Live หรือ YouTube Live ก็ พิมพ์ชื่อเข้ามา พิมพ์ชื่อเข้ามา เพื่อที่พระภิกษุสามเณร เพื่อที่ บุญจากอายตนะนิพพานเนี่ยนะก็จะผ่านพระภิกษุสามเณรแล้วก็ไปถึง พวกเราก่อน เราจึงค่อยไปถึง ผู้วายชนนะจ๊ะ ส่วน ทำไมท้าวสักกะ ถึงลงมาช่วยบัณฑิตสามเณรกับสุขสามเณร ไม่ช่วยพระภิกษุรูปอื่นบ้างที่บำเพ็ญสมณธรรมอ่ะ ต้องรอฟังวันศุกร์แล้วล่ะ อดใจรอ รอให้ได้ <laughs> อีกสองคืนนะ สำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า